ฟรีลมอย่างเงี้ยครับถ้าอยู่ข้างในแล้วนะครับถ้าผมอยู่ข้างในรถอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้
อันนี้ อยู่ข้างในรถนะครับรถทำงานอยู่นะตอนนี้ครับทำงานอยู่ถ้าเราอยู่ข้างในให้ไปเปิดตัวด้านนอกลงข้างล่างนะครับนอกก่อน ถ้าอยู่ข้างนอกก็เปิดนี้ขึ้นแล้วก็หมุนตรงนี้ลงมา ที่จะตัดลมใช่ไหมครับลมแล้วลมก็จะหมดไปเรื่อยๆ แล้วก็ประตูจะออกมา เนี่ย ดึงมาเลยครับตรงนี้ ง่ายไหมเนี่ย ถ้าเราปิดตัวนี้ปั๊บคนอยู่นี่นะต้องอยู่อย่างนี้ต้องปิดประตูเข้าก่อน เนี่ยเข้าก่อนแล้วก็ กดลงที่เดิมก็ขึ้นทำงาน ก็ไม่ออก
ในกรณีที่ มีคนอยู่ข้างนอกคนภายนอก คนขับอยู่ในรถ ผู้โดยสารอยู่บนรถ ออกไม่ได้คนภายนอกจะรู้เลยว่ามันต้องมากดตัวนี้ กดตัวนี้นะครับคือคนนี้คนขับไม่อยู่อะไรคนขับไม่อยู่เนี่ยคนภายนอกสามารถเปิดประตูตัวนี้ได้
อ๋อ กดตรงนี้แล้วก็หมุน
กดตัวนี้ออกมาเลยมันจะมีลูกศร
แล้วก็หมุนตาม
มันจะมีลูกศรเนี่ยครับตามลูกศร วันนี้เราก็ผลักเลยผลักเพื่อประตูมันจะออกมาเลยดึงมาเลยออกมาเลยออกมาแบบนี้
ลมล็อก
โลอะไรเขาเรียกประตูวาล์วลม
ไม่ตัดลมครับเพราะว่าตัดลม
ตรงที่สองประตูแล้วประตูที่สองเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ ประตูฉุกเฉินเหมือนกันมันจะมีป้ายบอกประตูฉุกเฉินด้านนี้
ลองเปิด
ประตูอยู่ด้านหน้าปุด เปิด ปิดประตูตอนนี้ประตูปิดอัตโนมัตินะครับอัตโนมัตินะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวนะครับถ้างั้นให้เด็กนักเรียนลองทำด้วยครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องทำดูนะครับว่าทำไงเอาใครทำก็ได้เราก่อนเลย
นักเรียนมาเด้งขึ้นมา
หมุนเลยครับ
รอ
ให้สุด
ให้ลมก่อนให้ลมมันลงก่อน
รอมันหมดแล้วก็ทำประตูเลยครับ
ลมมันลงเสร็จปุ๊บ
ดึงประตูเลยครับดึงประตู
เข้าไปใกล้
ไม่อย่าเพิ่งให้ลมหมด
ให้ลมหมด
เดี๋ยว
ก่อน
เข้ามาอยู่ข้างๆ
อันนี้ก็ประมาณว่าปล่อยลมก่อน
มานี่
ปล่อยลมแล้วก็ค่อย
ปล่อยลมให้มัน
ใช่ครับปล่อยลมก่อน
ไม่ล็อก
ปล่อยลม
อ่า
นะครับหมดลมหมดแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ
แล้วค่อยดึงมาแล้วเดี๋ยวลมมันจะลงออกมาแบบนี้ใช่ไหม
อ้าว
อ๋อมันจะลงมา
ลมมันลงมา
ใช่ครับจะลงมาดึงไปเลยครับดึงแรงเนี่ย
ดึงมาเลย แล้วก็
ครับตัวตัดลม
สามารถวิ่งออกมาเลยได้เลยอย่างเงี้ย
ปิดแล้วก็
แล้วก็หมุนตอนนั้นคืนเลยครับ
หมุนคืน
บิดคืน
ใกล้ใกล้
เออ
ท่านเป็นอธิบดี
ขอถ่ายรูปคลิปอยู่ หมุนเลยครับหมุนเนี่ยหมุน
อ้าว
ตำแหน่งใหญ่กว่า
อันนี้ก็คือซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับบริษัทอัญชนาทัวร์มีมาตรฐาน
ใช่ครับเป็นอธิบดีกรมการปกครองสามารถย้ายผู้ว่า
ถ้าลมหมดประตูมันจะลงมาอย่างนี้ครับ
พอเปิดสวิตช์ฉุกเฉินประตูฉุกเฉิน
ลงมาแล้วก็ดู ว่าลมหมดหรือยังก็ดึงมาเลยครับดึงมาเลยหนู
เดี๋ยว
นั่นแหละครับ
ประตูก็จะย้อยลงหน่อยนึงถ้าลมหมด
ดึงมาเลยครับ ดึงมาเลย
ลมหมดก็เปิดได้
ดึงมาแล้วก็ปิดเข้าแล้วก็เปิดปิดใหม่เหมือนเดิมเหมือนเรา
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
เหมือนลิฟต์
นี่นักเรียนให้ความสนใจอย่างมาก
ไม่ครับมันมีวาล์วลมนี้ครับตรงนี้นะครับ ต้องทำงานครับลมตลอดครับไม่มีลมหมดเราสามารถเปิดลงได้ครับกดลงเลยกดลงกดลงกดลงไป ออกได้ครับตรงนี้ ออกได้ตรงนี้ได้ มีประตูข้างล่างนี้
ครับ
ไม่ล็อกครับเปิดตลอดครับไม่ล็อกไม่เคยล็อก แล้วก็มีอยู่ข้างบนอีกฝั่งนึงฝั่งข้างบนครับอันนี้ทางดับเพลิงสองถัง
ขึ้นไปดู
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
มาอยู่คุณเอาถังดับเพลิงมา
อันนี้บนตัวรถนะครับ มีประตูด้านหลังเนาะ เอาทางดับเพลิงมี
เดินไปครับเดินไปเลยครับข้างหลังครับ
เอาประตูหลัง
กดลงตามลูกศรเลยครับกดตามลูกศรเลยกดลงดันออกเออเนี่ยกดดันออก
บริเวณหลังรถตัวนี้
ไม่กดลงแรงกดลงแรง ไม่เดี๋ยวแรงๆเงี้ยเนี่ย มันออกไปแล้วข้างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีค้อนข้อกระจกตรงนี้ด้วย ทุกที่นั่งทุกตรงฝั่งตรงผ่านประตู เนี่ย ข้อกระจกเงี้ยครับ เนี่ยเราสามารถว่าตรงเนี้ย ข้อกระจกบอกกระจกก็แตก
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็มีทุกจุดที่ข้อกระจกครับตรงเนี้ย
อันนี้ลองไม่ได้เลยเนาะ
นะฮะ
อันนี้ลองไม่ได้
ลองก็ได้ครับ
อย่าค่ะอย่าลอง
นี่ไงลองไหมเนี่ยเด็กน้อยครับ
เอาบอก
ครับมันทำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมโอ้ยผมบอกอาจารย์อาจารย์ใบหนึ่งบานหนึ่งก็ไม่ใช่ว่ากี่บาทได้ครับ ตรงนี้เป็นหมื่นได้ครับเนี่ยบานเดียวเนี่ย
โอ้สอนมันก็ลองเลยเนาะ
ปิดปิด
ถ้าปิดเลยครับถ้าปิดแล้วก็ดึงไม่เลยมือครับมือเลย
แล้วเราจะออกยังไง
ก็เข้าแล้ว
สูงขนาด
ไม่มันก็เดินเดินออกแล้วก็เดินตามรถไปเลย
โอเคเปิดได้ง่ายลองเปิดไหมลองเปิดไหม
เป็นไม้เออ
เปิดง่ายเปิดง่าย
เออ อันนี้มันได้กระจกแล้วก็มีค้อนเขากระจกทุกที่ดังเพลิงนี้ก็มี
ห้ามลองนะค้อนอ่ะ เอออย่าลองค้อนนะ
แล้วก็ตรงข้างหน้าก็มีรังดับเพลิง ประตูฝั่งหน้าแล้วก็ตรงนี้ก็เลยครับรังดับเพลิง
อาจารย์ลองเปิดดูค่ะ
เปิดดูเปิดง่ายเปิดง่าย
ครับผมเปิดกดลงแล้วก็ดันเอาครับ
ดันออกไปด้วย
โอเคห้ามโดดลงไปนะ
ปิดเลยครับไม่ต้อง
ปิดแรงๆ
ปิดแรงๆเลย
โอเค
ก็ เอาหัวตรงนี้แหลมๆนะครับ เคาะเลยอย่าลองนะ
ห้ามลอง
นี่ไงลองแล้วครับเด็กนักเรียนลองหน่อย เนี่ยจุดเนี่ย
อ๋อมีเด็กลองเหรอ
นี่เห็นไหมครับ เด็กมันลองครับ
อ๋อ
เอาสอนบาง
มึน
สอนบางคนพอ
อ๋อ
เนี่ยนะตรงนี้มันอยู่ในกรณีนี้ครับเดี๋ยว
เหมือนเปิดล็อกทั่วไปเนาะ
ครับตัวล็อกลงไป ซ้ายมือ
เหมือนเปิดก๊อกน้ำเหรอเนาะ
เออหมุนเออแล้วดันขึ้น ไม่เอาดันข้างหลังก่อน ข้างหลังก่อนดันทางนี้ก่อน
ตรงไหนครับ
อย่างเงี้ยดันนี้ก่อน
อยู่ไปข้างหลัง
เนี่ยดึงขึ้นอย่างเงี้ย
จับ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแรงเนี่ยเออดันขึ้นไปเลย ขึ้นไปเออนั่นแหละ ไปแรงๆเออ
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
โอ้
ไปเลยครับไปเลย
มีซันรูฟด้วยตัวเนี่ย
มีสองตัวครับตัวนึงอยู่ข้างหลัง
ซันรูฟซันรูฟ
เดี๋ยวพี่ก็จะทำเอง
ตัวนี้ไปข้างหลังครับตัวหนึ่งข้างหลัง
ทดสอบในกรณีออกหลังคานะ
เอาลงเลยครับ
เปิดหลังคา ออกได้ออกประตูได้ประตูฉุกเฉินด้านหลังก็ได้ทางดับเพลิงมีครบ
รถวิ่งห้ามเปิดเด็ดขาด เวลารถวิ่งนะครับ ครับมันจะล็อกแล้วเนี่ยครับจะล็อกละ รถวิ่งห้ามเปิดมันมีกรณี ที่ลูกทัวร์เนี่ย ไม่ได้การอบรมหรือไม่ได้การแนะนำอย่างนี้นะครับมีปัญหาคือเด็กๆอ่ะไม่เข้าใจไปกดเล่น เวลารถเลี้ยวโค้งเนี่ยครับ มันประตูก็ออกคนก็ร่วงไปอย่างนี้ครับมันอันตราย ห้ามเปิดเด็ดขาดในรถวิ่ง
ประตูฉุกเฉินนะครับตอนนี้ก็ว่ามีสถานการณ์ คนที่อยู่ด้านในก็ต้องเปิดประตูให้ได้ ตอนนี้ก็
ไปวิ่งลง
ขณะนี้ก็กำลังอยู่ในรถอยู่นะ นี่กำลังนั่งแบบไม่รู้ตัวเลย
เรียงแถวออกไปออกไปจากที่ อาจารย์คะเอ็กเหยียบเท้าหนู
ใครเหยียบเท้า